ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างบอลครับ มื้อนี้ผมมา ตัดหญ้าอยู่ แถวบ้านนั่นลูกพี่ครับผม ผมได้ยินสามกุ๊กขันอยู่เทิงพู้นครับ นกป่าสามกุ๊ก โอ้ยบ่มีนกมาต่อครับผม ท่านใดอยากมานำเอาสามกุ๊กป่าอยู่นี่ โทรหาผมได้เลยนะครับเด้อ นั่นครับ มันอยู่ ทั้งหลังอาคารโรงเรียนครับผม อยู่แถวนี้ก็ เขตแถวเสาไห้สระบุรีเนาะครับเนาะ นั่นครับ สามกุ๊กเต็มเลยครับบ่มีห้อยครับผมสองกุ๊กห้อยบ่แม่นครับ แต่พอผมได้ยินมานี่ มันสามกุ๊กเต็มนะครับ อยู่เทิงนี่นะครับเด้อ นั่นครับ มันอยู่ไกลครับผมพู้นอยู่แถวๆต้นไม้พู้นครับผมยืนอยู่ไกลวันนี้มันเป็นประตูโรงเรียนครับผมเข้าไปบ่ได้คันผมจะไปให้ ฟังเสียงใกล้ๆครับผม แต่ว่าสามกุ๊กมีจริงครับผม ตัวนั้นเสียงกุ๊กหนึ่งครับผม แต่ว่าโซนนี้มีแต่นกมันมีเสียงน้อยเสียงกลางอยู่ครับแต่ว่า มันตีตะไลขึ้นเหมือนผมมาต่อนกกวักครับผม ผมมาต่อนก มาต่อนกกวัก ผมครับตีตะไลแล้วพุ่น บักกุกหนึ่ง พุ่นนะครับ โอ้มันอยู่ไกลครับซุ่มไว้ พุ่นนะ คูอยู่นะครับ นะครับมื้อนี้ผมมาอัปเดตครับ ผมเห็นไม้นกป่ามันมีสามกุกคันบ่แม่นสามกุกผมบ่ถ่ายให้เบิ่งดอกเนาะครับเนาะ แต่ว่านี่ เพื่อท่านไหนอยากเข้ามาถ่ายอยากเข้ามาต่อก็โทรหาผมได้เด้อครับเด้อ ผมจะบอก หม้องพิกัดหม้องนกสามกุกนี่อยู่ครับผม มานำต่อกันได้ครับผม นู่นครับจับอยู่สายไฟก็มีครับผม นกเขา จับอยู่สายไฟก็มีครับ นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ บ่มีหยังหลาย มา ครับผม ไปครับ ผมจะพาไป หมามันเป็นตาย้านครับ นะครับ คลิปนี้ท่านอยากต่อนก มานำนกป่าสามกุกนำผมนี่ โทรหาผมได้นะครับ ติดต่อได้ครับ มีนกต่อเด็ดๆครับผม คือตอนนี้ผมบ่มีนกต่อเนาะครับเนาะ ผมแบบนำเก็บบ่ได้ครับผม พู้นครับ ผมเห็นง้อยอยู่หม่องอันเสาอากาศเพิ่นพู้นครับ พู้นน่ะ สามกุกป่าเต็มครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลาย สวัสดีครับ